สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้หมอรวยกะมีแนวทางสายด่วนนะครับของอาจารย์ นะครับ มาฝากมาต้อนเนาะเป็น พระอาจารย์ทางไกลเนาะนะครับเพิ่น โทรมาหาหมอรวยเมื่อคืนนี่แหละนะครับ ว่าจะลงให้เออเลยลงซาซ้ำเนาะ ก็เป็นแนวทางของเพิ่น เพราะว่าไปภาวนาอยู่ในถ้ำนะครับ ก็เลยฝันดี เลยสิมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะ อ่ะนะครับหลวงพ่อแล้วก็โทรมาบอกหมารวยนะครับ พอดี เพิ่นมีจุดประสงค์นะครับว่าจะ เฮ็ดสิมนะครับกลางน้ำเนาะ เพิ่นก็เป็นครูบาอาจารย์มารวยนี่แหละนะครับ พอดีเพิ่นก็ เมตตานะครับมาแบ่งปันมารวยนะครับโทรมาบอกนะครับ ว่าเออมารวยว่าซั่น หลวงพ่ออยู่ในถ้ำฝันดีไป ภาวนาในถ้ำนะครับ ก็เลยรับเพิ่นว่า พักผ่อนเนาะ เลยฝันว่าเห็นพ่อลุง นะครับลุงหรือนั่นละเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว มาหานะครับ ใน เอ่อแต่เพิ่นมีชีวิตอยู่นะครับเพิ่นเป็นคนที่ ขายเลขเนาะ ค้าขายเลขกันเนาะครับ เพิ่นเลยมา เห็นพ่อเห็น พ่อหลวงพ่อเห็นเพิ่นนะครับหลวงพ่อก็เลยว่า เอ้า ลุงจะมาแต่ไสว่าซั่นอืม เลขออกตัวใดว่าซั่นนะครับก็เลยถาม ถามผู้ลุงนี่แหละ เลขออกตัวใดลุงว่าซั่น ห้วยเป็นพระเป็นเจ้าเจ้าสิมาเล่นเลขเล่นเบอร์หยังอยู่นี่ นะครับทาง ทางลุงให้หลวงพ่อเนาะ ว้ายข่อยบ่ได้เล่นเลขเล่นเบอร์ว่าซั่นอืม ข่อยบอกญาติโยมมาซื้อพ่อเพิ่นได้ทำบุญญาติเฮ็ดบุญให้ทานน่ะนะ พ่อได้เฮ็ดบุญให้ทานพ่อเพิ่นได้ เฮ็ดน้ำทำบุญว่าซั่นนะครับ อืม แล้วเลขออกตัวใดลาวซั่นเออเลข เลขเลขออกตัวใดว่าซั่นเลยถามมัน ผู้ลุงขึ้นนะครับ ลุงก็เลยบอกว่าห้าเก้า เก้าหกห้าเก้าเก้าหกว่าซั่นนะครับเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ห้าเก้าเก้าหกนะครับ เป็นเลขที่ ลุงนะครับ บอก หลวงพ่อขึ้นบ้านเนาะ หลวงพ่อก็เลยตื่นนะครับ ตื่นประจำได้ก็ตื่นเฝ้าส่งไลน์มาหาหมารวยเลยนะครับ อืม หมารวยก็เลยจดไว้ก็เลยว่าจะลงให้นะครับ พอดีก็ เรียนหน้าเรียนหลังอยู่ก็ลงสายจักหน่อยเอาเป็นสายด่วนเนาะ สำหรับเลขหลวงพ่อทางไกลนะครับ หรือ ครูบาอาจารย์มารวยล่ะเพิ่นกำลังสั่งสิมกลางน้ำนะครับ เออเพิ่นไปภาวนาเทิงภูเทิงผา ฝันอยู่ในถ้ำว่าซั่นเพิ่นว่า ฝันว่าลุงสิเสียชีวิตไปแล้วนะครับ มาหานะครับ บอกว่าหาเก้า เก้าหกนะครับก็เป็นเลขสี่ตัวพี่น้องสิจับเด่นไปได้ก็ลองพิจารณาเอาเด้อนะครับ นะครับ ตัวลุงบอกว่าเลขจะออกห้าเก้าเก้าหกนะครับ ก็ลองเบิ่งเด้อหาโชคหาหมานนำหลวงพ่อทางไกลผู้ใดมีโชคอยากร่วมสั่งซิมกลางน้ำกับติดต่อหมารวยมาเด้อนะครับหมารวยก็ ขอมาเป็นสะพานบุญให้หลวงพ่อทางไกลเพิ่นเนาะ ครูบาอาจารย์นี่แหละนะครับก็ หมารวยก็ใส่อุปถากครูบาอาจารย์มากกับ หลายปีแล้วจักเพิ่นมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ อืม มื้อนี้เพิ่นไปภาวนา อยู่ป่าอยู่เขาใดก็เลยเออเอามาแบ่งปัน ด่วนๆหาพี่น้องมีโชคนำมักกะซื้อนะครับบ่มักกะผ่านขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมหมารวยนะครับสายด่วนสวัสดีครับ